มีพี่น้องหลายๆอำเภอที่เข้ามาร่วมครับเข้ามาร่วมแบ่งปันและก็แชร์ในเรื่องของไอเดียในการทำเกษตร โดยเฉพาะน้ำหมักนี่มีคุณสมบัติหลายอย่างนะครับ เราสามารถใช้แทนสอบละ 20-25 บาท ดินปลูกนี่ใช้แค่โลกว่าๆนะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเนี่ยใช้ 25 โลถึง 30 โล อันนี้ไม่มีเคมีนะครับใช้ในส่วนของธรรมชาติและก็สิ่งที่มีอยู่ในพื้นที่ โดยเฉพาะปลาในน้ำเนี่ยไม่ตาย ครับ อันนี้ผมก็กินได้ตลอด ใส่เบ็ดใส่มองได้ตลอดครับไหลลงก็ไม่เป็นไร เป็นมิตรกับธรรมชาติ ไม่ต้องรดน้ำทุกวันครับ ถ้าจะทำก็คือเตรียมอุปกรณ์ทั้ง3อย่าง ขี้เลื่อยไม้ไผ่เศษพืช ผมหมักกับพอดอใช้กับนาข้าวที่เรากำลังจะไปดำกัน เป็นนาข้าวเกษตรอินทรีย์ครับ เป็นระยะปลอดสารมาอยู่ประมาณ4 ปีแล้วครับ ปีนี้บอกได้แล้วว่า ข้าวของเราเนี่ย ปลอดภัยครับ ตอนนี้ที่เราส่งให้ก็จะเป็น ทีมกลุ่มที่เป็นวิสาหกิจชุมชนและก็โรงพยาบาลครับ อนาคตถ้ามีการขยายกลุ่มเกษตรที่เป็นแปลงอินทรีย์จริงๆ ก็คงได้ขยายกับโรงพยาบาลอีกหลายๆที่ และที่สำคัญตอนนี้ก็ได้รับการสนับสนุนในส่วนของท่านพัฒนาชุมชนนะครับ ท่านพัฒนาการพี่ออน เกษตร ท่านนายอำเภอ และก็ทสมจังหวัดสกลนคร ในการให้องค์ความรู้และก็ปัจจัยการผลิตครับ มีครูวิทยากรที่เป็นพชนะครับ เก่งๆ ลงมาพื้นที่สอนได้ตลอดครับ ขอบคุณครับ
ที่นี้มาดำเองอะต้องมาเกี่ยวด้วยนะ
ปีนี้มาดำเองต้อง ได้เกี่ยวนะ
เม่นลงไป
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
ครับ หลายแปลงตอนนี้ถ้าฝนไม่ตกนี่ไม่ได้ดำนานะครับ แต่แปลงของผู้ใหญ่ถิ่นที่อยู่ในศูนย์โคกหนองนาเนี่ยทำนาได้ปีละ2 ครั้ง จากการกั้นน้ำนี่ครับ แปลงได้ ช่วงหน้าแล้งคงได้มีโอกาสทำฝายมีชีวิตในล็อกข้างล่างเพิ่มเติม
ดุกดิกไหม ดุกดิกไหมคะ ต้องดุกดิกต้องยิ้มด้วย
อยู่ด้วยกันนะครับ
หนึ่งสอง
ครับ ดีมากเลยครับ
กดไลค์ด้วยครับ
โอลนซาบ้านเฮา
ครับรอบข้างที่พี่ๆเห็นกันเนี่ยจะเป็นหน่อไม้กิมซุง กิมซุงของเรานี่จะออกทั้งปีครับส่วนหนึ่งผมทำกิจการโต๊ะจีนนะครับ ผักกิมหน่อไม้กิมซุงนี่จะใช้ในส่วนของอาหาร
เปลี่ยนชุดค่ะเปลี่ยนชุด
ตัวที่สองก็ใช้ในส่วนของกระเพาะปลาโต๊ะจีน รสชาติเขาจะหวานอร่อยนะครับไม่มีเคมีครับ เป็นอินทรีย์ล้วนๆครับ ระบบน้ำที่ท่านเห็น
ต่อถังแล้วค่อยฉีดพ่น
อ๋อน้ำเข้มๆนี่กี่ลิตรคะพี่
ผสมน้ำ15 ถึง 20 ลิตร
15 ถึง 20 ลิตรแล้วเอา15 ถึง 20 ลิตร
จะได้ใส่มองแล้วก็ตุ้มปลากันอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> ปล่อยเลยครับปูจีครับแล้วก็แกงพะแนง ไอ้เฮ้ยจ้งไว้มองนี้ให้จักอันเลยเด้อ เดี๋ยวยุดแค่นี้ก่อนผมปิดครับ ปล่อยเลยครับปล่อยเลย ให้ขยายไปหนาเด้อลูกเด้อเจ้าใหญ่นายโตสร้างเหยียบหน้าพนาเหยียบเมืองมาหอดมาถึงแล้ว4 เดือนก็จะปิ้ง
มากเลย
สวยค่ะสวยค่ะ
เดี๋ยวเขาไปซีดยาวัคซีนก่อนค่ะ เขาซีดอยู่ซีดยาวัคซีน
เดี๋ยวผม
ป้าอย่าเพิ่งขึ้นนะคะป้าอย่าเพิ่งขึ้นนะคะ ป้ายวันดีโลกอย่าเพิ่งขึ้นนะคะป้ายโคกหนองนากำลังไปนะคะ
วันนี้มาดำนานะครับ ในรอบ 20 ปี
เขาเปลี่ยนมากกว่านี้
<laughs>